กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระและ ไอ ดี ช่องไม่มีสาระวันนี้นะครับจาก สี่พัน ไป สี่พันหกร้อย หรือว่า สาม ดาวไป สี่ ดาวกันเลยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี หลักของผมมารีวิวของเลยนะครับท่านผู้ชมของก็ตามเช่นเคยผมไม่ได้เติมอะไรสักอย่างเลยครับท่านผู้ชมไม่ได้เติมอะไรเลยของเหมือนเดิมที่แบบว่าที่ท่านผู้ชมติดตามผมมาเรื่อยๆนั่นแหละเออผมไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเลยชุดก็ไม่ได้เติมไม่ได้สนใจอะไรเลยท่านผู้ชมลูกซองประมาณนี้เลยก็จะมีลูกซองนี้ที่ผมชอบมากเลยครับเนี่ยแต่ก็คือแทบไม่ได้เติมอะไรเลยครับคุณผู้ชม ไป ไป ไปไหนๆก็มาก็หนึ่งสี่หน่อยแล้วกันไป ไปหนึ่งโดน เจอไปไปหนึ่งมาดิ ยิงไป ล่วง นั่งทำอะไรนั่งขี้เหรอล่วงยิงไป ล่วงล่วงล่วงหัวแตกเวอร์ ยิงไปล่วง ไปหนึ่ง ไปหนึ่งมาดิ ไอ้สวัสดีครับโอ้โหแดงแปด ล่วงไปดิเอาเน็ต ping เน็ต ping ชิบหาย ชิบหายเน็ต ping โอ้โห ไปหนึ่ง มีตัว หัวแตกล่วงไปดิ ฮะฮะเอาข้างบนเหรอเอาเอามันเล่นอะไรกันอะมันเล่นอะไรอะมันเล่นอะไรกันอะเอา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 คิวฟรีคิวฟรีเอาเอาคิวฟรีเอาคิวฟรี เอาหมดตีหมดนะ โดนล่วง หัวแตก ล่วงไปดิ ไหว โดน โดนเอ้าล่วงปะ โดนล่วงไปดิ โดน โดนหัวแตก โดนมาดิโดนล่วง ล่วง อ่ะอ่ะเอาเอาเอาเนี่ยมันปิ้งเหรอเนี่ยมันปิ้งเหรอฮะ ฮะ เอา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 โอ้โหเอ้ยเน็ตปิงโอ้ อะไรวะ มีตัว ล่วงหนึ่ง ล่วง สวยล่วงไปดิ สวัสดีฮะ ตายหนึ่งตายสองไอ้มีตัว ล่วง มาดิมาดิ มาดิ แดงแดงแปดมาดิ หัวแตกล่วงหนึ่ง มาดิ บอล มีตัวล่วง ล่วงไปดิหัวแตก มีตัวมาดิ หัวแตกแตกหนึ่ง สามสามสามสวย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  บอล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 มีบอลมีบอลมี บอลมีบอลมีมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหล่วง ล่วงสวยสวยสวยเอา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 ดึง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 เอาเอาเอา เอาไม่ดึงอ่ะ เอาโอ้โหไปหิวแสงเอาไปดมของโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหไม่ดีไม่ดีไม่ดีเตะเตะเตะตาหน้าเตะของพูดเลยโอ้โหดูดิดูดิดมของทุกกล่องอ่ะไปดูไปดูเอาเอาเอาลงไปลงไปดมของข้างล่างเกินโอ้โหดมของสามกล่องเอาเอาดึงไหมเอาฮะ โอ้โห ไม่ไหวแบบนี้โอ้โหดมดมของดมของอ่าดมดมเข้าไปดมเข้าไปแล้วโดนตาล่าตอนเนี้ยตาล่าโดนตาล่าไล่อยู่โอ้โหแล้วแล้วนั่งดมของเพื่อโอ้จะแตกอยู่แล้วอู้ค่อยมาดึงโอ้เพื่ออะไรวะ โอ้โหนั่งนั่งดมของก่อนจะมาชั่วโอ้เกิน แม่เดียวให้แม่เดียว มีตัว หัวแตกฮะไม่ตายไหวอีกตัวนึงอีกตัวนึง อีกตัวนึง
Killing spree.
เรียบร้อยเอาเอาไปลัดไปลัดไปลัดสไนเรือ
Killing spree.
ไปลัดเขาไว้นอ ไอ้หลังเข้า ตัวแตกล่วงไปดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เอาไประเบิดไปกิน เอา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 เรียบร้อยตัวระเบิดผมแตก
Team Wipeout.
มาดิ ล่วง
Team Wipeout.
ฮ่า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  ฮ่า บวกสี่สิบเก้าไปกันต่อนะมีตัว ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง แดง ยิงไปมาดิเจ็ดเจ็ดสิบเบาจัดยิงไปไม่โดนเวอร์เวอร์ไม่โดนไม่โดนเพราะเวอร์ ล่วง
Quadra kill.
อีกตัวนึงยิงไปฮะไม่ตาย เอ็ม เจ็ดเก้าไม่ตาย มาดิ
Team Wipeout.
หมดตี มีตัวลงใหม่เอาคุณผู้ชมมาดิตัวฮะฮะ เอ็ม เจ็ด เก้าเขาเจ็ดสิบเอ็ดใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ เอ็ม เจ็ดเก้าเขาดอกเจ็ดสิบเอ็ดฮะ ผมว่าไม่ใช่ละ น่าเจ็ดสิบฮะ มาดิ กระสุนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า ดอกเจ็ดสิบล่วงไปดิ เกินไปตัวเพิ่งลงใหม่ก่อนมันไม่ใช่เกาะสี่นี่ โดน โดนล่วง โอ้โหแดงๆครับคุณผู้ชม ล่วงไปดิ ไป ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง มาดิ ออกมา ตายสอง เอ้ยเอ้ยเปลี่ยนแม็กอยู่เปลี่ยนแม็กอยู่ ตายสามหมดตี้มาดิ แอดแปดไปหลบทำอะไรตรงเนี้ย โดนล่วงล่วง สวย โดน โดนล่วง โดน โดนล่วง โดน โดนล่วง มาดิ เออแตก โอ้โห เออล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง เอส โอ้โหคิวฟรีครับผู้ชมคิวฟรีล่วงหนึ่ง คิวฟรีคิวฟรี เอาเดียวดิหนึ่งคิว
Triple kill.
สองคิวโอ้โหโอ้โหคิว
Quadra kill.
คิวฟรีจัดคิวฟรีจัดสองคิวแล้วสองคิวแล้ว
Dominating.
สองคิวขออีกคิวหนึ่งดิ เออคิวฟรี
Unstoppable.
โดนล่วงหนึ่ง มาดิเอาเอาเอาคนนี้ ล่วงอีกหนึ่งหมด เออตายหนึ่ง ตายสองเวอร์ เอาดิตายหนึ่ง สวยมีตัวมีตัวมีตัว หมดโอ้โหเขาหัวแตกแล้วผู้ชม โอ้โหหมดตี ล่วงไปดิ สวัสดีฮะ
Killing spree.
สวัสดีฮะล่วงหนึ่ง ล่วงไปดิหัวแตก สวัสดีฮะ มาดิแดงแดง เอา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 เน็ต ping เอาเอาเน็ต ping ชิบหายชิบหายเอาเอาชิบหายชิบหายเอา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 แล้วแล้วทำไงเอาผมแตกไหมอะ เฮ้ยไม่แตกเฉยเวอร์ ล่วงแตกหนึ่ง โอ้โหแตกสองเวอร์ มาดิ แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง มีตัวมาเพื่อนมาเพื่อนมา แตกหนึ่ง มาดิ เอาโหหมดตีเก็บสี่ล่วงไปล่วงไปสวย ล่วงไปดิหัวแตก หัวแตก สวย หัวแตกมาดิ หัวแตกมาดิ เออมาดิเออหัวแตกไปดิ แตกบวกยี่สิบหกอ่ะ หัวแตกสวย หัวแตกสวย แตกหนึ่ง แตกสอง มาดิ แดงแดงแตกสาม สวยสาม
Unstoppable.
มาดิ โอ้โหแดงแปดมาดิ แตกวีแปด ตายหนึ่งกดสุ่ม แดงไอ้แดงแดง ล่วงไปดิแดงแดง แดงโหทองก้อนแดงแดง ตายหนึ่งแดงแดง เออเอาดิอีกหนึ่ง หัวแตกสวย แดงแดงโดน โดนล่วงหนึ่งสวย โดนโดนหัวแตก ล่วงไปดิ โดนไปดิ โดนไปดิหัวแตก โดน โดนโอ้ยสามบอก โดนไปดิล่วง สวย หมดตี้ โอ้โหเหลืองเตอะ ไว้แดงแดง ตานี้บวกห้าสิบสองไปกันต่อนะครับคุณผู้ชม มีตัว โอ้โหเหลืองเตอะ เหลืองเตอะแต่ว่าแดงอะ ล่วงไปดิแดงแดงครับคุณผู้ชม มีตัวไหม เออเข้าหัวหน่อยก็ดี มีตัว ล่วงไปดิ สวัสดีครับ ล่วงโอ้ย หัวแตกไปดิ มาดิครับมาดิครับล่วง
Wipeout.
หมดตี ตอนนี้บวกห้าสิบสามไปกันต่อนะ ล่วงแต่หนึ่ง แต่สอง หัวแตกล่วงหนึ่งโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เอ้าเขาแปดแปดอุ้ยเบาจัดนะมันมีเจ็ดเก้า มาดิ มาดิมาดิ มาดิเอ้าไม่ตายเฮ้ย ไม่ตาย เออล่วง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 ไปดิ
Wipeout.
มีตัว มีตัวโอ้โหยิงไม่โดนหัวแตกล่วง มีตัวสวัสดีฮะไอ้เงี้ยวเจอย่ำกำหม่อม
Bubble.
มาดิย่ำกำหม่อมเข้าร้อยเจ็ดสิบไม่ตายว่ะ โอ้ยเฮ้ยมันแดด แดดเหรอล่วงไปดิ แต่หนึ่งโอ้โหแดงแปด ล่วงอีกหนึ่ง
คิวคูลดาวน์อยู่
ไอ้ไอ้ไอ้ คอหัวแตกแล้วกัน เออล่วงไปดิล่วงไปดิ ล่วงไปดิ จีไม่ตายสักทีไม่ตายสักที ล่วงไปดิเออ ไหว ออกมา ออกมาแดงแปดมาดิ ออกมาล่วง สวย เอาชิบหายละสันไอโดนล้วงชิบหายโดน โดนล้วง มาดิ ชิบหายสันไอโดนล้วงสันไอโดนล้วง จะแตกโดน โดนล้วง เวอร์เกินช็อตนี้
Killing spree.
ตอนนี้บอกสั่งแปดอะไรกันต่อนะ ไอ้วันนี้ฮะย่ำงำหม่อมล่วง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลังสองตัวย่ำกำหม่อม อันนี้ ย่ำงำหม่อมล่วงสองล่วงสอง ล่วงสอง ไอ้นี่นั่งขี้หัวแตกไปดิ โดนล่วงไปดิสวย ตอนนี้บวกสี่สิบแปดนะ อีตัวสวัสดีครับยืนทำไรโบกรถเมล์เหรอ หัวแตกไปดิสวย อีตัว เออแดงแปดไปดิ ล่วงฮะ สวย ตอนนี้บวกสี่สิบสามไปกันต่อนะครับท่านผู้ชม มาดิครับ มาดิครับแดงแปด หัวแตกเม็ดเดียว แดงแดงร่วง หัวแตกหัวแตกเวอร์ โดน สวยไอ้หนึ่ง ไอ้มาดิฮะโอ้เวอร์ โคตรเวอร์
Spree.
มีตัวล่วงไปดิ บอกห้าสิบสาม แม่งเลยมาดิฮะนั่งขี้เหรอล่วงไปดิแบทก็ไม่รอดเอาพูดเลย ไอ้จะโดดมาทำไม ไปหนึ่ง หัวแตกสวย ไปดิฮะแดงแปด ล่วงหนึ่ง ไปซ้ำ อีกตัวมีอีกตัว เออมาดิล่วงสอง โดนล่วงหัวแตก โดน โดนล่วง บอกสามสอง แดง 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 หัวแตกไปดิ มาดิ เออให้แดงแดง ปาระเบิดเข้าไปเอาน้อยหน่าไปกิน ล่วง
Full.
หัวแตก ไว้ มาดิเออนั่งขี้ล่วง อีกหนึ่ง
Killing spree.
เรียบร้อย เรียบร้อย มาดูตานี้นะผม โอ้ อีลิทฮีโร่อีกสี่ดาวอย่ามันจะมีบางตานะที่แปดไปสี่อ่ะคือผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเพราะว่าผมเผลอกดเล่นเลยแล้วแบบมันสุ่มทีมไปนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะติ๊กให้ตอนแรกใช่ไหมผมเผลอกดทีมสี่ไปก็ขออภัยมานะที่นี้ด้วยครับคุณผู้ชมถ้ามันแบบบางตามันมีสี่คนนะคุณผู้ชมก็ขออภัยจริงๆจะไปหนึ่งสี่แล้วก็สองสี่เนาะก็ขออภัยมาในที่นี้ก็สี่พันหกไปที่เรียบร้อยเป็นอย่างไรกันบ้างกับไฮไลท์นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์วันนี้พอก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย